คุณผู้ชมขาพร้อมกับผลงานเพลงใหม่นะคะ ของซ้อแอนอรดีนะคะเร็วๆนี้นะคะคุณผู้ชมขาล่าสุดเนาะทางซ้อแอนอรดีนะคะได้ออกมานะคะโปรโมทเพลงใหม่แล้วนะคะล่าสุดค่ะบังเอิญมันได้อ่ะนี่นะคะเพลงใหม่เนาะรอติดตามกันได้เลยเร็วๆนี้นะคะทางเพจหลายๆเพจเนี่ยค่ะได้ตีข่าวนี้กันเยอะแยะมากมายเลยนะคะคุณผู้ชมขาพร้อมกันกับแชร์นะคะโปรโมทเนาะก่อนที่จะ ก่อนที่จะได้ฟังเพลงนี้นะคะคุณผู้ชมขาโดยทางเพจข่าวลูกทุ่งเนี่ยค่ะก็ได้ออกมาโปรโมทช่วยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมขาโดยที่บอกว่าแอนอรดีลุยผลงานนะคะปล่อยเพลงจังหวะเร็วจวดๆบังเอิญมันได้อ่ะอืมเนื้อหาสนุกดนตรีเน้นๆนะคะเต้นหน้าฮ้านสนั่นแน่นอนคำร้องทำนองนะคะก็คือคุณบอยเขมราชนะคะคุณผู้ชมขาเรียบเรียงโดยคุณสวัสดิ์สารคามเหมือนเดิมเลยนะคะดูแลนะคะเรื่องร้องนะคะก็คือคุณสวัสดิ์สารคามเช่นเดียวกันนะคะดูแลผู้ผลิตนะคะก็คือบอสบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยค่ะคุณผู้ชมขาพร้อมกันเร็วๆนี้นะคะสำหรับผลงานเพลงใหม่เนาะขนาดถ่ายโปรไฟล์นะคะเนี่ยยังไม่ได้ฟัง teaser อะไรทั้งนั้นเลยนะคะแต่เรียกร้องความสนใจได้เยอะมากๆแล้วค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ซอแอนเนี่ยปล่อยผลงานเพลงรัวๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงไหนนะคะกระแสตอบรับก็ดีทุกงานเลยทุกเพลงเลยนะคะคุณผู้ชมคะโดยเพลงของซ้อแอนนะคะช่วงนี้นะคะที่ปล่อยทีๆหน่อยเนาะก็จะมีอ่าเป็นหมอลำบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีเพลงช้าเพลงเร็วบ้างนะคะตามสเต็ปเนาะส่วนมากก็จะเป็นบอสบอยนะคะเป็นคนที่อ่าเขียนให้แต่งให้นะคะแล้วก็ขับร้องโดยทางซ้อแอนอรดีนะคะคุณผู้ชมค่ะก็จะมีทางบอสบอยเนี่ยอยู่เบื้องหลังในผลงานหลายๆผลงานเพลงนะคะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยก็แล้วกันเนาะสำหรับผลงานเพลงนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อเนาะจินเองก็ยังไม่ได้รับการอัปเดตนะคะว่าเพลงนี้จะปล่อยมาเมื่อไหร่นะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าอ่าตอนนี้นะคะ teaser ภาพนะคะแต่เสียงยังไม่มาเนาะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะแฟนคลับเนี่ยก็แชร์กันรัวเลยนะคะส่วนทางซ้อแอนอรดีนะคะก็ออกมาโปรโมทช่วยเหมือนกันสำหรับเพลงนี้นะคะเห็นว่าได้ยินคร่าวๆภายในเดือนนี้นะคะคุณผู้ชมคะก็คือวันที่แปดกุมภาพันธ์นะคะคุณผู้ชมคะบอกว่าปล่อยซิงเกิลใหม่นะคะของซ้อแอนอรดีนะคะเพลงสนุกสนุกน่ารักน่ารักนะคะคุณผู้ชมขาตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเนาะทางช่องทางแอปแดงเลยนะคะคุณผู้ชมขาหมอลำใจเกินร้อย Official นั่นเองค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมขาเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงของซ้อแอนอรดีนะคะมาในจังหวะตืดๆมันๆนะคะคุณผู้ชมขาแบบน่ารักน่ารักเบลๆนะคะฉบับซ้อแอนอรดีค่ะก็ฝากแฟนคลับแฟนเพลงนะคะไปให้กำลังใจแล้วก็รอติดตามช่วยปั่นช่วยแชร์กันด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมขาบังเอิญมันได้อ่ะเออนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแปดกุมภาพันธ์นี้นะคะคุณผู้ชมแฟนคลับรอติดตามกันเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมขา ทั้งศิลปินแฟนคลับหลายคนนี่ก็ถือว่าเป็นแฟนคลับซ้อแอนกันเยอะมากๆแล้วเนาะช่วงนี้นะคะซ้อแอนก็เดินสายทำงานเนี่ยก็เรียกได้ว่างานเยอะเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะทางอรดีแบนด์นะคะหมอลำใจเกินร้อยนะคะแล้วก็ยังไม่รวมนะคะงานส่วนอื่นๆอีกนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งวันหนึ่งเนี่ยก็รับหลายงานเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวานนี้เนาะก็ได้ไปขึ้นเวทีของหมอลำใจเกินร้อยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมขาช่วงนี้ก็ขึ้นงานตัวเองแล้วก็หมอลำใจเกินร้อยนะคะคุณผู้ชมขาบางวันก็สองงานสามงานก็ว่ากันไปเนาะ สำหรับการเหมานะคะในรอบเดือนกุมภาพันธ์มาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นการเหมารอบเนาะของคณะหมอลำใจเกินร้อยค่ะบอยศิริชัยแล้วก็แอนอรดีนะคะสามารถเข้ากลุ่มได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะอันนี้ในรอบของเดือนกุมภาพันธ์รอบเหมาเหมานะคะสามารถเหมาเหมาครั้งแรกครั้งเดียวเนี่ยสามารถดูได้ทุกรอบเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดนะคะแล้วก็กลุ่มอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมค่ะคือแบบ วี ไอ พี เลยนะคะคือเหมาจบรอบเดียวนะคะน่าจะถูกกว่าการซื้อบัตรหลายๆรอบนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้แฟนคลับที่ ที่แบบว่าซื้อตั๋วเป็นประจำนะคะซื้อบัตรเป็นประจำเนี่ยสามารถเหมาได้เลยจีว่าน่าจะคุ้มกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะก็สามารถเหมาได้แล้วนับแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะสามารถติดตามข่าวสารเนาะทางเพจของคุณบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็จะมีลิงก์ให้กดเข้าไปนะคะสำหรับใครที่อยากเหมารอบเดือนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามผลงานกันต่อนะคะสำหรับผลงานของซ้อแอนอรดีนะคะวันนี้ก็เห็นแชร์มานะคะบอกว่าวัดเทพสุรินทร์นะคะคุณผู้ชมค่ะก็เข้ากลุ่มกันได้เลยนะคะวันนี้รับเชิญของหมอลำใจเกินร้อยด้วยนะคะคุณผู้ชมอยู่วัดเทพสุรินทร์นั่นเองค่ะฝากแฟนคลับติดตามด้วยกันแล้วกันนะคะใครที่แบบว่าติดตามผลงานอยู่แล้วนะคะแต่ว่าไม่สามารถไปดูได้เนาะแล้วก็อยากดูอยากเข้ากลุ่มนะคะติดตามชิดติดขอบแบบทั้งบอสบอยนะคะทั้งซ้อแอนอรดีสามารถเหมากลุ่มรวมได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ รวมเดือนนี้นะคะได้ดูทุกรอบแน่นอนค่ะคุณผู้ชม ฝากติดตามแล้วก็อย่าลืมไปซื้อบัตรจับจองได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปด้วยนะคะวันนี้มีคิวของซ้อแอนด้วยนะคะคุณผู้ชมอ่ะ ตอนนี้นะคะบอสบอยศิริชัยอัปเดตล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อตะกี้นี้เลยนะคะ teaser เพลงใหม่ของซ้อแอนอรดีออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะบังเอิญมันได้อ่ะเออออฟฟิศอ่าติดตามชมนะคะทาง Official นะคะคุณผู้ชมค่ะในวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้นะคะก็คือหมอลำใจเกินร้อย Official นั่นเองค่ะคุณผู้ชมอ่ะ แปดกุมภาพันธ์นี้ได้ชมกันแน่นอนนะคะอีกวันสองวันนี้เองนะคะคุณผู้ชมขาปล่อยอ่าปล่อยตั้งแต่แปดนาฬิกาเลยนะคะเพราะส่วนมากเนี่ยบอสกับซอก็จะปล่อยประมาณเก้าโมงสิบโมงเนาะเพลงนี้ปล่อยเร็วมากๆเลยนะคะแปดนาฬิกานะคะคุณผู้ชมขาฝากติดตามด้วยก็แล้วกันสำหรับใครที่อยากดู teaser นะคะคุณผู้ชมอ่ะไปดูก็ได้นะคะของอ่าทางเพจเนาะบอสบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้บอสบอยเพิ่นมาปล่อย teaser เองเลยนะคะเพียงไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้นะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ บอสบอยเพิ่นได้แชร์ออกมาเนี่ยค่ะพี่น้องบอกว่าจวดอีหลีเพลงนี้มักประสันพี่น้องค่ะอ่ะรอติดตามกันได้เลยนะคะเพลงใหม่ของซ้อแอนนะคะเร็วๆนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะน่าติดตามกันค่ะแล้วก็สนุกแน่นอนนะคะสำหรับผลงานเพลงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ โดยที่ทางบอสบอยนะคะคุณผู้ชมค่ะได้ออกมาพูดถึงใจความสำคัญของเพลงนี้ด้วยนะคะที่ทางซ้อแอนเนี่ยจะปล่อยออกมาเร็วๆนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็คือทางบอสบอยเนี่ยค่ะบอกว่าบังเอิญมันได้อ่ะเป็นบทเพลงที่จะปลุกพลังให้ทุกคนมีความมั่นใจในตัวเองมั่นใจในความเป็นเราทุกคนปีทุกคนมีความสวยความหล่อเป็นของตัวเองและที่สำคัญความมั่นใจที่เราไม่ได้ด้อยไปกว่าใครนะคะคุณผู้ชมขาจะนำพาไปสู่ความสำเร็จกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจนั่นเองค่ะอันนี้ก็ทางบอสบอยนะคะได้ออกมาสำหรับได้ออกมาพูดนะคะได้ออกมาอธิบายเนาะเกี่ยวกับผลงานเพลงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะว่าเป็นเพลงปลุกใจให้ใครหลายๆคนสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองไม่ดีด้อยค่าตัวเองนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ปลุกใจนะคะแล้วก็ปลุกโอกาสให้ใครหลายๆคนที่จะลุกขึ้นมาสู้และนำตัวเองไปสู่ความสำเร็จอีกครั้งอะไรประมาณนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจเนาะอันนี้ก็เป็นการที่บอสบอยออกมาอธิบายนะคะเกี่ยวกับผลงานเพลงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะที่จะปล่อยออกมาในวันที่แปดกุมภาพันธ์เนาะคุณผู้ชมค่ะก็คือประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะบังเอิญมันได้อะก็เป็นแนวเพลงประมาณนี้เลยค่ะบางคนก็อาจจะคิดไม่ออกว่าเอ๊ะชื่อเพลงแบบนี้เนี่ยมันจะออกมาทำนองไหนเกี่ยวกับอะไรเนาะอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะอาจจะเกี่ยวกับได้แบบไหนอะไรประมาณนี้บางคนคิดไม่ออกเนาะบอสบอยก็ได้ออกมาอธิบายให้แล้วนะคะว่าเกี่ยวกับตัวเราเองล้วนๆเลยนะคะอาจจะปลุกใจใครหลายๆคนให้กำลังใจใครหลายๆคนยังไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าทำอะไรก็ไปฟังเพลงนี้ได้ค่ะอาจจะมีความหมายที่ดีนะคะคุณผู้ชมคะอ่ะฝากติดตามด้วยก็แล้วกันเนาะคุณผู้ชม นะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็อย่าลืมติดตามผลงานค่ะของหมอลำใจเกินร้อยนะคะวันนี้มีทางซ้อแอนอรดีไปขึ้นด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็คืออยู่ที่วัดเทพสุรินทร์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะคุณผู้ชมงานประจำปีและตลาดนัดคนเดินนั่นเองค่ะก็ฝากแฟนคลับแฟนเพลงไปให้กำลังใจด้วยก็แล้วกันใครที่ชอบเที่ยวงานนะคะอยู่งานประจำปีนะคะตลาดนัดคนเดินอยู่แล้วของวัดเทพสุรินทร์นะคะคุณผู้ชมค่ะก็อย่าลืมไปให้กำลังใจนะคะทางบอสกับซ้อค่ะรวมถึงศิลปินอีกหลายๆท่านในคณะหมอลำใจเกินร้อยด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยค่ะส่วนวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันนะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ